สอบถามน้องเนยก่อนว่าเดินทางมาจากไหนครับน้องเนยวันนี้ฮะ
อ๋อหนูเดินทางมาจากเมลเบิร์นออสเตรเลีย
เมเบิร์นเมืองเมเบิร์นนี่คืออยู่ออสเตรเลียเลยนะฮะเพราะว่าก่อนที่จะมาที่หนองคายเนี่ยไปหาท่านปู่มาก่อนใช่ไหม
แวะหา
แวะหาที่กรุงเทพ
ใช่
ตอนน้องเนยอาบน้ำมนต์นี่มีรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะแบบยังไงบ้างอะตอน
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นละค่ะเพราะ
สบายใจขึ้น
ใช่เพราะว่าแบบมันก็โล่งอ่ะพี่
เป็นไงโล่ง
ใช่มันโล่งเหมือนแบบว่าสิ่งไม่ดีมันออกไปแล้วอะไรประมาณนี้
คาดว่าจะเดินทางกลับออสเตรเลียนี่อีกทีช่วงวันไหนนะฮะ
วันจันทร์เนี่ยค่ะประมาณอีกวันสองวันก็น่าจะกลับแล้ว
วันจันทร์นี่คือบินตรงมาอาบน้ำมนต์ถึง <laughs> กรุงเทพประเทศไทยการอาบน้ำมนต์ครั้งนี้คาดว่าแบบเราจะเกิดมีความมั่นใจหรือมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะเดินทางไปทำงานต่อที่ออสเตรเลียบ้างครับมีแบบความรู้สึกยังไงบ้าง
หนูแค่คิดว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มองว่าอ่าถ้าใครทำแล้วสบายใจก็ทำแต่หนูสะดวกแบบนี้สบายใจแบบนี้หนูก็เลือกที่จะทำแบบนี้
ครับ อืม ครับ
บินตรงมาเพื่ออาบแล้วก็กลับ
อ่าสวัสดีครับผมน้องเนยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้นะครับผมมาในนามของบ้านบารมีบรมครูพ่อแก่หนึ่งร้อยแปดแล้วก็ท่านปู่ก็นั่งอยู่ด้านหลังแล้วนะครับวันนี้มีการมา อาบน้ำมนต์กันถึงจังหวัดหนองคายเลย
แล้วบอกให้ปู่มาอาบน้ำมนต์ให้หน่อย
อ๋ออาบน้ำมนต์เลยแล้วก็วันนี้อาบกันทั้งบ้านเลยไหมฮะ
ทั้งบ้านค่ะ
อ๋ออาบทั้งบ้านเลยนะครับวันนี้ก็คือบอกตรงๆว่าตรงนี้คือหนองคายท่านปู่ก็เมตตามาอาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ถึงหนองคายเลยนะครับแล้วก็อาบให้ทั้งบ้านด้วยนะครับว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะแม่ทั้งคุณยายแล้วก็ญาติญาติด้วยนะครับแล้ววันนี้นะฮะตอน น้องเนยอาบน้ำมนต์นี่มีรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะแบบยังไงบ้างอะตอน
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นละค่ะเพราะ
สบายใจขึ้น
ใช่เพราะว่าแบบมันก็โล่งอ่ะพี่
เป็นไงโล่ง
ใช่มันโล่งเหมือนแบบว่าสิ่งไม่ดีมันออกไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับการอาบน้ำมนต์ของท่านปู่นี่คือจะแบบเน้นแบบล้างอาถรรพ์เน้นล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายอยู่แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะเดินทางกลับออสเตรเลียนี่อีกทีช่วงวันไหนนะฮะ
วันจันทร์เนี่ยค่ะประมาณอีกวันสองวันก็น่าจะกลับแล้วค่ะ
วันจันทร์นี่คือบินตรงมาอาบน้ำมนต์ถึง <laughs> กรุงเทพประเทศไทยอ่ะไม่ใช่กรุงเทพไปหาท่านปู่แล้วมาถึงหนองคายเลยแล้วการอาบน้ำมนต์ครั้งนี้คาดว่าแบบเราจะเกิดมีความมั่นใจหรือมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะเดินทางไปทำงานต่อที่ออสเตรเลียบ้างครับมีแบบความรู้สึกยังไงบ้าง
หนูแค่คิดว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มองว่าอ่าถ้าใครทำแล้วสบายใจก็ทำแต่หนูสะดวกแบบนี้สบายใจแบบนี้หนูก็เลือกที่จะทำแบบนี้
ครับ อืม ครับ
บินตรงมาเพื่ออาบแล้วก็กลับ
คือมั่นใจเต็มร้อยกลับไปก็ต้องแบบไปด้วยความมั่นใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะนะครับก็ไปรับเห็นน้องเนยขอพรท่านปู่ไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันที่ออสเตรเลียเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยครับวันนี้ก็น้องเนยก็บินตรงมาถึงที่หนองคายนะฮะแล้วก็กลับวันไหนนะลืมแล้วตะกี้นี้
อีกวันสองวันค่ะ
อีกวันสองวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านปู่อวยพรท้ายคลิปนี้เลยว่าน้องเนยจะเดินทางโกอินเตอร์ไปออสเตรเลียแล้วนะครับเดี๋ยวอ่าให้ท่านปู่อวยพรอีกรอบหนึ่งครับผมอ่าเดี๋ยวให้ท่านปู่อวยพรนะครับผมน้องเนยขอขอทำในเลย
ได้ค่ะ
นะครับ
อืมใครที่เห็นคลิปนี้หรือไลฟ์นี้หรือวิดีโอนี้
อ่า เดี๋ยวลง YouTube ครับปู่อันนี้อ่า
ก็ขอให้พวกเองเนี่ยนะที่ได้เห็นตรงนี้นะ
ครับ
ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัดทรัพย์สมบัติจงมากมีอันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทา
อืมสาธุ
ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาณการระบัดนี้ อืม
สาธุครับสาธุสาธุสาธุครับก็อวยพรให้น้องเนยนิดนึงครับปู่ว่าไปเดินน้องไปออสเตรเลียคือให้น้องเขาประสบความสำเร็จด้วยครับปู่
อืม โอ้ยประสบความสำเร็จอยู่แล้วคนเนี้ยอืม
<laughs>
นั่นแหละที่ข้าเคยพูดอะไร
ครับ
ข้าบอกตรงๆนะว่าเด็กคนเนี้ยไม่ดื้อแต่ข้าจะปั้นขึ้นมา อืมยี่สิบแปดรู้กัน
ครับ
อายุนะ ยี่สิบแปดไม่ได้
ดูรวยนะยี่สิบแปดคือรวยแล้วนะ
ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดเดี๋ยวเองรู้อืม กิจการที่เองตั้งเอาไว้อ่ะนั่นแหละที่เองตั้งใจไว้อ่ะ เองก็ผ่านอะไรมาเยอะคำว่าปาฏิหาริย์สำเร็จ อืม ไม่ต้องกลัวอืม มะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสิเนหาจุปุติตาสัพพสุขขังมหาลาพังราชาโกทังวินาสันติชนาโกทังวินาสันติสัพพโกทังวินาสันตินะเมตตาโมกรุณา พุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพสตูวินาสันติติปิโสภควานาตาวาจาเอ็นดูด้วยนโมทายะ สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือนะชาลีติด้วยโอมนะโมพุทธายะ ลือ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 ให้ดังโด่งให้โด่งดัง อืม
โหอันนี้ท่านปู่แบบเมตตาต่อเลยครับหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จท่านปู่ก็ลง เขาเรียกว่าเมตตานะเมตตาให้น้องเนยไปทำงานที่ออสเตรเลียเมืองเมลเบิร์นนะครับได้อย่าง สำเร็จสำเร็จผลแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้ น้องเนยนะฮะมีความสุขความเจริญแล้วกันนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะออกมาทำคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนั่นเองนะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ